สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนาวันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชม ไปชมพร้อมกันครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือต้นกฐินเทพาหรืออากาเซียอายุประมาณห้าปีนะครับ วันนี้ผมจะมาวัดเส้นรอบวงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน สูงจากระดับพื้นดินประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ อายุห้าปี สูงประมาณ สิบห้าเมตรนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ผมเตรียมไว้แล้วเพื่อความสะดวกนะครับเพราะว่าถ่ายทำคนเดียว หนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ เส้นระบงของเจ้ากฐินเทพาต้นนี้ เป็นไม้ตัวเร็วที่น่าปลูกนะฮะท่านผู้ชม ประโยชน์มากนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม สูงประมาณสิบห้าเมตรนะครับ นี่คือผลพลอยได้ของเขานะครับท่านผู้ชม ใบร่วงหล่นมานะครับก็จะ กองนะครับกวาดกองแล้วก็นำไปทำ ปุ๋ยได้นะฮะท่านผู้ชมถ้าเรามีเวลานะครับมีสูตรผสมของเขา นะครับ วันนี้นำกฐินเทพาไม้โตเร็วไม้น่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง มาฝากท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับ สูงประมาณสิบห้าเมตรนะครับใหญ่โตมากเลย เนี่ยนะฮะสามารถเอาไปแปรรูปได้นะครับถ้ามีเวลานี่นะฮะนี่ห้าปีขึ้นไป ห้าปีหกปีเนี่ยก็ ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะวันนี้นำมาฝากท่านผู้ชม กฐินเทพาไม้โตเร็วไม้น่าปลูก อายุประมาณห้าปีนำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณท่านการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ